สวัสดีครับทุกคนมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดปิดประเทศนะครับมะม่วงก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับผมโอ้หิวข้าวมากจ้าทุกคนมะม่วงก็กำลังไปกินอาหาร เย็นนะครับผมซึ่งเป็นมื้อแรกของครั้งนี้นะครับผมทุกคนโอ้คิดถึงอาหารไทยมากๆเลยนะครับหิวข้าวหิวข้าวคิดถึงความแซ่บๆของประเทศไทยอาหารไทยนะครับผมทุกคน ว่าแต่ ประเทศไทย ร้อนขนาดนี้ทำไมอะ หลังจาก ลงเครื่องบินแล้วนะทุกคนโอ้ มะม่วงก็ไม่ไหวเลยนะครับรู้สึกว่ามาสมตกนรกเลยนะครับผมทุกคน <laughs> นะครับหิวข้าวหิวข้าวนะครับตอนนี้นะครับมะม่วงอยู่ที่ศาลาแดงกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินตยายุตยามหาดิโรรปรัตราชธานีบุรีโรมุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสติสกตติยาวิกานุกัมประสิทธิ์นะครับ มีใครพูดชื่อเต็มๆของกรุงเทพมหานครไหมครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมแต่เราก็เมื่อกี้นี้พูดถูกไหม จำถูกต้องไหมครับบอกให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอเค นะครับวันนี้นะครับมะม่วงกำลังจะไปกินอาหาร ร้านอาหารนะครับที่ มีสาขาในประเทศไทยไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับผม คือร้านนั้นเนี่ยสาขาที่ญี่ปุ่นนะทุกคนอร่อยมากเลยนะครับผมคือร้านนั้นเนี่ยอยู่ที่โตเกียวนะ ซึ่งเพื่อนคนไทยในโตเกียวบอกว่าถ้าคิดถึงความ แซ่บๆของประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ไปร้านนั้นเลยเพราะว่ารสชาติมันใช่เลยนะครับผมทุกคน นะครับ แล้วก็ หลังจากกินข้าวนั้นเสร็จแล้วปุ๊บมะม่วงก็ไม่ลืมไปกินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ซีซั่นของมะม่วงใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นมะม่วงก็ไม่ลืมเลยนะครับผมคิดถึงมากๆเลย นะครับ จำได้ว่าร้านอยู่แถวๆนี้นะครับผมทุกคนซอยศาลาแดงนะจ๊ะ มะม่วงชอบ มากินอาหารที่นี่นะครับเพราะว่ามีร้านอร่อยอร่อยเยอะมากเลยมีใครชอบมากินข้าวที่ศาลาแดงเหมือนกันไหมครับหรือถ้าสมมติเนี่ยมีร้านแนะนำนะครับก็บอกให้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยมะม่วงก็อยากจะไปกินนะครับที่คนไทยไปกินกันบ่อยนะครับผม คือมีร้านชื่อดังสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมะม่วงก็พอรู้บ้างนะครับเพราะว่าในหนังสือเป็นไกด์บุ๊กนะหนังสือท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็แนะนำนะแต่ว่า ร้านที่อร่อยที่อร่อยมากๆร้านที่คนไทยไปกินกันบ่อยเนี่ยปกติไม่มีในหนังสือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมะม่วงก็อยากรู้นะครับว่าแถวๆเนี้ยมีร้านที่คนไทยชอบไปกินกันไหมนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ใช่ใช่ใช่แถวๆนี้แหละทุกคน มี ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยมีมะม่วง นี่มะม่วง น่ารักมากนะครับ ว้าวแล้วก็ร้านนี้อะไรอ่ะ ข้าวมันไก่เหรอ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ด้วยว้าว น่ารักมากน่ารักมาก อันนั้นก็ไก่ทอดนะครับ โอ้ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย แต่วันนี้ จะไปกิน ร้านอาหารไทยที่มีสาขาในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับผมทุกคนนะครับ คิดว่ามะม่วงเนี่ยเลยไปแล้วเยี่ยมวะนะครับ เดี๋ยวกลับไป <laughs> มะม่วงเนี่ยเป็นคนที่ชอบลงทานนะครับผมทุกคน <laughs> ถ้าจะไปเที่ยวกับมะม่วงเมื่อไหร่เนี่ยนะทุกคนอย่า ไว้ใจกับมะม่วงเกินไปนะเพราะว่ามะม่วงบอกว่าเฮ้ยตอนนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่วะไฟสายอะไรเนี่ยนะ <laughs> เยี่ยมวะ ทุกคนมะม่วงก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยเลยนะครับทุกคน โอ้แม้ว่าร้อนมากแค่ไหนก็ตามมะม่วงเนี่ยชอบบรรยากาศของประเทศไทยมากๆเลยนะครับผม มะม่วงก็นะครับเคยอยู่ที่ไทยมา8 ปีนะครับผมทุกคนนะครับ นะเคยมาแลกเปลี่ยน1 ปีนะปี 2012 ถึง 2013 หลังจากนั้นเนี่ยกลับญี่ปุ่น1 ปีแล้วก็กลับมาปี 2014 นะครับผมมาทำงานเป็นวิศวะนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำงานประมาณ6 ปีครึ่งนะครับผม แล้วก็โคโรนาเกิดขึ้นมะม่วงก็เลยกลับไปที่ญี่ปุ่นปี 2020 นะครับผม นะครับแล้วณตอนแล้วปัจจุบันนี้ก็แบบไปไปมามานะครับผม ไอ้ถึงแล้วทุกคน ร้านนี้ ร้านชื่อว่า ส้มตำเด้อ ร้านนี้เลยทุกคนที่มีสาขาในประเทศญี่ปุ่นร้านนี้ดีมากเลยนะทุกคนที่ญี่ปุ่นก็รสชาติอร่อยมากนะครับผม นะครับ ปะคิดถึงส้มตำนะครับผม ส้มกับร้านชื่อส้มตำเด้อเลยทุกคนมีเมนูส้มตำเยอะมากๆเลยเพื่อนๆชอบเมนูส้มตำไหนมากสุดครับคอมเมนต์มาหน่อยให้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ยอันนี้สามโอ้ อันนี้ชอบมากเลยก้อย อันนี้จะกินแน่นอนนะครับ เพื่อนๆชอบกินเมนูไหนมากสุดครับคอมเมนต์มาหน่อยหรือว่าถ้าเมนูที่แนะนำในร้านส้มตำเด้อก็บอกให้แน่นะจ๊ะทุกคน เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยเยอะมาก เมนู โคหมูตกนรก โคหมูตกนรกเหรอ สุดยอดเลย ชื่อแบบทำไมน่ากลัวขนาดนี้ นะครับ ไอ้ไม่ใช่วะโคหมูตก กรก ครกที่อะไรอุปกรณ์ที่ตำส้มตำใช่ไหม ตกใจเลยโคหมูตกนรก มะม่วงอีหยังวะต้องเก่งภาษาไทยมากกว่านี้ให้ได้นะจ๊ะ โอ้เอา อันนี้นะครับ ก้อยนะครับ เป็นชิ้นขมนะครับผม ใช่ครับผม ขมครับผม แล้วก็เอาข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวนะครับ
น่าใช่ครับแล้วก็เอา เต็มหม้อปังครับ ครับ ไอ้นี่ครับ ทุกคนอันนี้นะครับสาขาของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนี่ส้มตำเด้อเห็นอยู่ไหมเนี่ยส้มตำเด้อ นะครับ อยู่ที่โตราโนมนนะครับผมนะครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับผม ส้มตำเด้อ ส้มตำเด้อ ชื่อที่โยโยกิด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมที่โยโยกินะครับผมแล้วก็ทุกคน คำว่าส้มตำเด้อเนี่ยคำว่าเด้อเนี่ยของญี่ปุ่นออกเสียงไม่ได้นะครับเพราะว่ายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนญี่ปุ่นนะครับเรียกสาขาส้มตำเด้อในญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นจะเรียกว่าส้มตำดา ไม่ใช่เด้อนะครับดา เอฟคำนะครับผมแต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมใช่ส้มตำดานะครับผม อาหารมาแล้วนะครับผมทุกคน นี่คือส้มตำนะครับผมปลาทูทอดนะครับผมทุกคน แล้วก็ตอนนี้มะม่วงก็มีกางแกงปลาทูด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้เห็นที่แล้วนะครับ อันนี้ก้อยนะครับผมนะครับเป็นชิ้นนะครับผมแล้วก็ขมด้วยนะครับผม มีคนชอบกินเหมือนกันไหมครับอันนี้อร่อยมาก แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ยังไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผมที่เป็นข้าวเหนียวเฉยๆนะครับผมว้าวว้าว สวยมากข้าวเหนียวอุ้ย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 ข้าวเหนียวไทยสวยมากสวยที่สุดในสามโลกเลย อันนี้ผักนะครับผมมะม่วงชอบกินผักมากๆแล้วก็ร้านนี้ไม่มีมะม่วงปังก็เลยวันนี้มะม่วงสั่งเต็มโมปังเทนนะจ๊ะ แต่ว่า น่ากินมากกินคนเดียวด้วยนะอีいただきますก็เริ่มจากส้มตำละกันเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านส้มตำเนาะ น่ากินฟุด มาいただきます。อืม อืม อร่อยมาก โอ้ เผ็ด แต่อร่อย ต้องกินข้าวเหนียว ใส่มืออร่อยที่สุด แล้วต่อไปนี้ ก็อ้อยนะครับ ขมเขาบอกว่าขมนะครับ ไม่รู้ว่าขมมากหรือเปล่า ลองกินดู โอ้ ครีมหอมมาก อืม โอ้ ขม โอ้ โอ้ ขมแล้วเผ็ดด้วยทุกคน แบบ อร่อยมาก แล้วเพื่อนๆมะม่วงก็สงสัยมานานแล้วนะครับ คือ อ้อยเนี่ยทำไมถึงขมขนาดนี้เข้าใส่อะไรบ้างครับ บอกให้หน่อยได้ไหมครับมะม่วงอยากรู้นะครับทำไมถึงขมนะครับผม แครอทอร่อย めちゃめちゃうまいอันเนี้ยมะม่วงชอบมากอร่อย กระติบข้าวเหนียวส้มตำเด้อ น่ารักมากเลยทุกคนอันนี้เพิ่งรู้ว่า กินแล้วรู้สึกเหมือน วาซาบิว่ะ มี รสชาติแบบวาซาบินิดนึงว่ะ อันนี้ชื่ออะไรครับ เพิ่งเห็นเพิ่งกิน อร่อยนะ อยากรู้ชื่ออ่ะทุกคน โอ้ ขึ้นจมูกนิดนึง เยี่ยมว่ะ แกยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย โอ้ขม อร่อยมากอาหารไทยสุดยอด อิ่มแล้วจ้าทุกคน โอ้ กินเยอะมากเลย <laughs> เยี่ยมวะ เอ้ยปิดごちそうさまでした。
กินข้าวเสร็จแล้วจ้าทุกคนที่ร้านส้มตำเด้อนะครับ โอ้อร่อยมากแต่ตอนเนี้ยในปากเนี้ย เรียกอะไรอ่ะ เจ็บอะ <laughs> เจ็บอะทุกคนเพราะว่า กิน อาหารเผ็ดๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมะม่วงก็ต้องไปกินของหวานนะครับ ของหวานที่มะม่วงจะกินอะไรก็ทุกคนพอเดาได้ใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม <laughs> ไปซื้อกันนะครับ ฤดูนี้ตอนนี้เดือน5เนาะ ดีใจจัง มะม่วง เป็นฤดูที่ มะม่วงอร่อยมากๆนะครับผม นี่ก็อร่อยมากๆนะครับใครอยากลองก็ ลองได้นะครับ <laughs> เยี่ยมว่ะ ไปข้าวเหนียวมะม่วง สุดยอดข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งแล้วก็เอาแค่มะม่วง กินที่นี่ได้ใช่ไหมครับ ว้าวลูกใหญ่ด้วยสุดยอดสวยมาก ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ว้าวน่ากินมาก สุดยอดเท่าไหร่ครับ
160
60ครับ โอนได้ไหมครับ160ใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ เย้ทุกคนมาแล้วข้าวเหนียวมะม่วง นี่แล้วก็ มะม่วง <laughs> อันเดียวคิดว่าเนี่ยมะม่วงเนี่ยไม่พอใจนะครับก็เลยต้องกินอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับผมいただきますมะม่วงก่อน ข้าวเหนียวหมู อร่อยมาก มะม่วงอยากรู้ว่าทุกคน เป็นคนแรกที่คิดเมนูข้าวเหนียวมะม่วงคือใครครับ มีใครทราบไหม อยากรู้จัง อยากจะบอก ขอบคุณมากๆเลยที่ คิดเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ทำให้มะม่วงมีความสุขมากๆเลย เพื่อนเพื่อนรู้ไหมมะม่วงหนึ่งลูกในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยราคาเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบนะก็คือ ที่โตเกียวนะครับที่เพิ่งเห็นมาเนี่ยหนึ่งลูกนะครับทุกคน ประมาณ500เยน500เยนหมายความว่าประมาณหนึ่งลูกนะประมาณ120 บาทจ้ะ โอ้ที่ไทยเนี่ยราคาถูกเนาะชอบมากแต่ว่า แล้วก็ มะม่วงไทยเนี่ยอร่อยกว่าเยอะเลย มีความสุขจ้า กินหมดแล้วจ้า อร่อยมากごちそうさまでしたแล้วก็ทุกคนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับวันที่ 17 18 เดือน 5 นะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ มะม่วงจะเป็นพิธีกรนะครับผมที่งานโทฮคุนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับผมทุกคน